ผลการออกเลขรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจ ประจำวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 97 97 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออก 14 14 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออก 314 314 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจ ประจำวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยเฉพาะกิจ ได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้แหน่เด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา 17 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอยพิเศษ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า